สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio อีกเช่นเคยครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปแบบนานมากๆเลยนะครับในวันนี้นะครับเรากลับมาแล้วกับการรีวิวนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นตัวจอยมือถือนั่นเองนะครับของทาง Flydigi ตัวนี้เป็นตัวรุ่นของเขาคือ JOYONE นะเป็นจอยมือถือแบบมือเดียวนั่นเองตัวนี้จะมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ 5.0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจริงเป็นไงเนาะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวกล่องก็จะมีลักษณะเป็นสีเงินนะ มีเขียนว่า Top Secret ด้วยนะครับสำหรับข้างหลังก็จะเป็นรูปของจอยนะครับ จะเป็นจอยแบบ 1 อัน แล้วก็หนีบโทรศัพท์สำหรับข้างบนกล่องนะครับ มีตัว QR code 2 ตัวด้วยกัน ข้างล่างก็จะเป็นการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงตัว Serial Number ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่อง โอเคผมมาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่านะครับ ก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้ มาดูกันซิว่าข้างในนะครับจะมีอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัว JOYONE ตัวนี้นะครับ มีเป็นตัวใบนะครับ แล้วก็ตัวจอยอยู่ข้างใน สีขาว เดี๋ยวเรามาดูใบกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวกของใบคู่มือ มีให้สแกน QR code นะครับ ตัวนี้จะเป็นการดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ Flydigi ตัวนี้จะเป็นสายนะครับไว้คล้องของตัวจอย นี่เราตัวจอยออกมา ตัวจอยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวออกแบบเล็กๆ ตรงนี้เป็นที่ไว้สำหรับหนีบโทรศัพท์ มีไฟด้วยนะ แล้วเรากดไป วัสดุนะครับ ก็ดูโอเคเลยนะ ผมจับนี่ก็คือแบบใช้ได้เลยนะครับ เรื่องของวัสดุ ปุ่มอะไรต่างๆ กดได้ดีเลย นี่ครับ ไอ้ตรงสายที่เขาให้มาก็ไว้สำหรับทำอย่างนี้ นี่นะครับ ไอ้ตัวสายที่เขาให้มาก็ไว้คล้องอย่างนี้ตัวสายก็สามารถเอามาคล้องแขวนกันได้นะ เป็นแบบนี้ มีโลโก้ Flydigi ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จให้เป็นหัวแบบ USB Type C สำหรับการใช้งานนะครับง่ายๆเลย ตอนแรกนะครับ เราก็เอาตัวจอยนะครับ มาใส่กับโทรศัพท์ของเรา แล้วหลังจากนั้นก็เปิดบลูทูธนะครับ รอค้นหาสักครู่ นี่ครับเจอแล้วเป็นตัว Flydigi G1 หรือว่า JOYONE นั่นเอง กดเชื่อมต่อไปนะครับจับคู่ ตอนนี้นะครับก็จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการเซตจอยนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Call of Duty นะ หลังจากนั้นนะครับก็แคปหน้าจอ แล้วก็เข้าไปที่ตัวแอปนะครับ เข้ามาที่ตัวแอป Flydigi ที่เรา Connect ตัว G1 เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อันนี้ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา search หาตัวเกมของเรา ก็คือตัวของ Call of Duty นั่นเองนะครับ ผมมีละ สามารถมากด add ตรงนี้ได้ พิมพ์ชื่อเกมนะครับ มันจะขึ้น เรากด Start ไป สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีหน้าจอแบบนี้นะเราก็กดคำว่า adjust นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปตรงคำว่า image นะครับเพื่ออัปโหลดรูปภาพ ที่เราแคปมาเมื่อกี้นี่ ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ตัวปุ่มเป็นตัว L กับตัว LT นะมาวางครับ อย่างเช่นนี้ผมวางแล้วเป็นตัว L นะครับแล้วก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้ด้วยนะตอนแรกมันอยู่เยอะมากๆเลย ตอนแรกมันจะขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ลดลงมา ให้ตัววงกลมของมันพอดีกับตัวที่เราจะเซตนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสดูก่อน เนี่ยพยายามให้มันตรงกันนะครับ ไม่งั้นมันจะมีอาการแบบดูหลอนๆนะครับดังนั้นเราต้องปรับตัววงกลมนี้ให้ตรงกัน โอเคแล้วเราก็มาปรับตรงนี้นะครับตัว LT ให้มาตรงกับปุ่มที่เราจะใช้ นี่ เป็นแบบนี้ กดไป หลังจากที่เราได้การตั้งค่า2ปุ่มแล้วนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เราก็กดเซฟไปนะครับ แล้วก็กดตรง Apply ตรงนี้ นี่เรียบร้อย เราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าเกมของเราได้เลย มาทดลองกันนะครับ ปุ่มเดินอะไรต่างๆคือใช้ได้เลยนะเนี่ย ที่เราเซตมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปุ่มยิงนะครับ นี่ใช้ได้นะครับที่เราเซตมาเมื่อกี้ แต่มันจะเป็นการยิงแบบย้ำๆนะ ไม่ได้แบบกดค้างนะครับ อันนี้เราต้องไปเซตเองอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมโอเคกับการที่เรามีปุ่มเดินเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายดีนะเนี่ย คือปกติเราต้องใช้มือทำงี้ใช่ไหมเนี่ย แต่พอมีปุ่มมามันก็รู้สึกว่ามันสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเราแทบไม่ต้องยุ่งกับตัวฝั่งนี้เลยนะครับที่เราต้องใช้แค่ตรงนี้ หรือว่าเราจะใช้จอยแบบจบๆก็ได้นะอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาครับผมมาทดลองเล่นกันนะครับ อันนี้นะครับผมใช้จอยเล่นแล้วการเดินอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ปุ่มยิงนะครับ มาทดสอบในสนามจริงกัน อันนี้ผมจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าผมมองผ่านกล้องนะครับเอาอันนี้ศัตรูเหรอ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นศัตรูผมมองผ่านกล้องนะครับเฮ้ยอันนี้ก็ศัตรูนี่วะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับอันนี้ผมมองผ่านกล้องแล้วมันเล็กมากๆเลย อ่ะโอเคผมมองผ่านมือถือดีกว่านะครับ จัดไปครับ ตุ้ม โอ้ย โอ้โห ได้แล้วครับผมว่าผมเริ่มถนัดแล้วตอนนี้ ปาเครื่องบินไปเลยดีกว่า ฮึบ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  มีใครไหมมีใครไหม ไป ตูม ตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ แล้วการเล่นนะครับ ตัวจอยนี่ถือว่าออกมาได้ดีเลยนะ มาเดี๋ยวเราต่อกัน สำหรับตัวจอยนะครับ วัสดุของเขาผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มนะครับ ปุ่มจริงๆก็ใช้ได้นะเนี่ย แต่เราต้องเล็งก่อนนะ เนี่ยเล็งแล้วยิงนะครับ หรือว่าเราจะใช้แค่แบบตัวนี้เฉยๆก็ได้นะ โอ้โดนจากข้างหลัง ตัวจอยนี่คือโอเคเลยนะครับ การเคลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้นะ ไม่มีอาการหลอนแต่อย่างใดนะครับ เวลาเราตั้งค่าครับ เราต้องตั้งค่าตัววงตรงนี้ให้มันอยู่ในรูปแบบของตามเกมนะครับ ถ้าเกิดมันใหญ่กว่า มันจะรู้สึกว่ามันจะมีอาการแบบหลอนๆนะ แต่เนี้ยผมตั้งค่าเซตมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวจอยไม่มีดีเลย์แต่อย่างใดนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วแบบถนัดมือผมว่าโอเคเลย โอ้โห ก็โอเคนะครับสำหรับตัวจอยตัวนี้ จากที่ผมลองเล่น แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ก็เชื่อมต่อแล้วก็โหลดแอปนะ หลังจากนั้นก็ตั้งค่าอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สามารถมาใช้ตัวจอยกับตัวเกมได้เลยสำหรับการเล่นครับ ตัวนี้ไม่มี delay เลยนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธแบบ 5.0 หลังจากที่ผมไปทดลองเล่นก็คือแบบโอเคเลย ก็ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Flydigi JOYONE ตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปดูกันได้เนาะ ราคาอยู่ที่ 799 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ขอฝากเจ้าตัว Flydigi JOYONE ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า